สวัสดีค่ะ คุณพ่อสารคามค่
เออสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
ะ
สวัสดี
สารคามครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
อืม
ทองพูน channel ครับ
เออ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณพ่อสารคามค่ะ
อืม
ในงวดวันที่1สิงหาคม
ครับ
2567 ค่ะ
ครับ
มาคำในจักหน่อยค่ะท่านผู้ชม แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อเพิ่นฝันแล้วว่าสั่น
เออ
ฝันจังไหนคุณพ่อ
ฝันมาเกี่ยวเขาแล้วก็เลยเอาควายไปเลี้ยง
ครับ
ไปปล่อยน้ำทงนา
ค่ะ
ก็เลยถือเบ็ดไปน้ำ
ค่ะ
ไปพ่อหูปูก็ได้แง่แง่หูนั่น มันคือมีกบมีปูน้ำกันบัดนี้เลยไปก่อกบดึงขึ้นมา
ค่ะ
เออก็ได้มาสองสามตัว
อืม
ได้กบมัน
ครับ
พอดีก็เลยย่างไปเรื่อยๆไปพ่อกกไม้ก้นหนึ่งปุ่มก็เลยไปเห็นเล็กน้อยนอนอยู่ใต้กกไม้
อืม ครับ
เล็กน้อยมันตายบัดนี้
อืม
ก็เลยเอิ้นหมู่มาโว้โว้มาเมืองเล็กน้อยมันตายอยู่ใต้ห่มไม้นี่วะ เขาเจ้าก็เลยแล่นมาหาพวกไปเลี้ยงควายนำกัน
ครับ
แล่นมาก็เลยไปไปไปเขาไปในบ้านเนาะไปเอิ้นเขาเจ้าพวกไทบ้านมาเบิ่งมันลูกหลานผู้ใดว่าซั่นดอก
ครับ
เขาเจ้าก็ลังออกมา
อืม
ก็เลยก็ได้เอาเขาไปในบ้านเอาศพเขาไปในบ้าน
ครับ
เล็กน้อย ก็ไปหอดในบ้านกับบ่โดนกับหูเมียนะ
อืม
ค่ะ
เออบ้านนี้เทียบไปเบิ่งนาฬิกาโอ้มันหาด6 ทุ่มกว่าแล้วตัวนี้วะ
ครับ
เทียบไปอีกบ้านนี่
อืมต่อ
ก็เออต่อไปอีกฝันว่า ไป เอาศพญาติพี่น้องไปเผาอีกบ้านนี่
อืม
หามไปไปเผาใส่ แบบของควันแบบโบราณแบบเก่านะ
ครับ
ไม่ได้เผาเมม
ครับ
เออกัน ไปน้ำพระเจ้าอยู่
อืมครับ
พากันหามไปบันใช้รถดิหามเอา หามไปไปหอดบัดไปหอดกองฟอนก็เอาใส่กองฟอนเผา
ครับ
ก็บ่โดนกับผมเมีย
อืม
ก็มีเท่านั้นล่ะ
อืม
ฝันซ้ำนี่เนาะ
ฝัน
ตอนหามไปนี่หามจักคนคุณพ่อ
เออ นะ
หามไปจักคน
หามสองคนหาม
หามสองคน
สองคนผู้หนึ่งอยู่ทางหนึ่งผู้หนึ่งข้างหนึ่ง
โอ้หามเสร็จหามเสร็จเป็นหามเสร็จเป็นศพเพิ่นเลยหรือเป็นโลง
เป็นกระโหลง
โอ้อยู่ในโลง
หามโล่งหาม
ในโลงเออ
หามโลงแต่ว่าหาม
โล่งแต่ว่าหาม
เออ
สองคน
สองคน
เออ
อืม
หามสองคน
เออ
ทั้งหน้าผู้หนึ่ง
เออทางหลังผู้หนึ่งหาม
ทั้งหลังผู้หนึ่ง
เออ
บ้านนี้คน
แต่ว่าไม้กาบนี่สองอันมันบอกคุณพ่อมีความฝัน
ไม่หามมันก็ถอดใส่กระโหลงที่นางหามผู้หนึ่งก็หามอยู่ข้างหน้า
โอ้สอดลัดกันไปเลยหามคนละข้างเลย
เออหาม
อ๋อ
นึกสั้นที่โบราณแบบตะ
อืมครับ
โอ้
เกา
ครับครับ
โอ้ไม้อันเดียวมันบอกคุณ
หาม
บ้านนี้
พ่อ
ไม่เดียวสอดใส่โลง
คนที่เสียชีวิตนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะคุณพ่อ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
เป็นผู้ชายเนาะค่ะกลางคนบ่
คนกลางคนนี่ละ
อืม
ทันเฒ่าเนาะ
เออ
ค่ะ เห็นโล่งพร้อมหามโล่งพร้อมมานี่
หามร่องผมได้ไปน้ำเขาเจ้าอยู่ไปเผาก็ได้
ห่วย เลขสิบ่หามซะละบ่ฮือบัดนี้ฮือ
แม่นแม่นแม่นพ่อ
เรียกว่า
หามกับหามสองคนปกติก็หามกันสี่คนแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
อันนี้หามสองคน
ทั้งหน้าผู้หนึ่ง
หามสอง ทางหลังผู้หนึ่ง
ข้างหลังหนึ่งตั้งกลางเป็นโล่ง
หามไปเออพวกยามคนก็เป็นแถวไปเกี่ยวละ
มันสิตีเป็นตัวได้ละสาวหนึ่งบัดนี้ หามโลงผู้ชายสองคนหามโลง
เลขหาม
เออ
เลขหามนี่ทั้งกลางนี่เป็นศพเนาะค่ะ
ครับ
ศพนี่ตีเป็นศูนย์ก็ได้หรือสิตีเป็นสี่ก็ได้เพราะว่าเป็นโล่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆคือตอนหามไปนี่เห็นเป็นโลงแม่นบ่คุณพ่อ
ศพ เห็นกระโหลงกับศพอยู่ในกระโหลงนั่นล่ะ
ศพนี้ก็โลงพร้อม
แต่ว่าหามมันหามสองคนผู้หนึ่งอยู่ท้ายผู้หนึ่งอยู่
เป็นสี่ สี่
นั่นน่ะ
แต่ว่าผู้ชายนี่น้ำหาเนาะค่ะบ่หากับหกเนาะค่ะ
เออ เออ
บ่หากับหก
แต่ว่า คนตายในกระโหลงสิบ่มันศูนย์บ่
เนาะคุณพ่อเนาะ
40ที่แน่ๆ 40น่ะมาแท้ค่ะ
หรือสิเป็น 505
เขาเจ้าก็ตีเอา05 แล้ว
505
มันเคยออกน้ำก้น
สี
505
ก็แต่ว่า
่
มันมั่นใจเบิ่งหัน50นะครับ
อืมครับ
บัดนี้วันที่14ใกล้มื้อเลขสิว่ากันฝันว่าไปซื้อของนั่นล่ะน่ะ
โอ้ครับครับครับ
ฉันซื้อของ21 บาท
อืม
ก็เลยต่อ20บ่ได้บ่ว่าโอ้ยแต่
ครับ โอ้
ค่ะ
ซื้อมาก็20 บาทแล้วเพิ่นว่าเอา21 บาทซะมานะ
อืม
มันออก21 บาท
โอ้ผม
มันบ่มันบ่ได้มั่นใจตัวได้มั่นใจแต่50พุ่น
ครับ
ที่ล่ะ
21 21 พันบ่ได้
บ่ซื้อซ้ำตัวนี้
ครับ
ตัวอัน21น่ะ
ครับ
บานนี้ความฝันของคุณพ่อนี่ถ้าให้คุณพ่อมักนี่ ในความฝันนี่คุณพ่อสิตีให้ตัวใด ต้องถามผู้ฝันก่อน
เออ
ผู้ฝันนี่มักตัวใด
ว่าพุ่นตี ว่าได้เอา01กับ05
01กับ 05 01จากเด็กหน่อยเห็นฟันเด็กหน่อยตายใต้ต้นไม้
เออ เออ
05ฟันเห็นผู้ชายตาย
เออ
อืม
050เท่านั้นล่ะ
05กับ01คุณพ่อเพิ่น
เออ
อืมครับ
มัก
เออ
05
ติด
05
01 เนาะ
เพิ่มไปอีกเนาะ04เนาะค่ะ04 ติดเพิ่มเพราะว่าโลงศพมีโลง
เออเออ
ครับ
ศพเขามาเกี่ยวเนาะ
เออ
แต่ว่าจาก เรื่องราวในความฝันของพ่อกับ มีหลายเนาะครับเนาะมีหลาย ปัจจัยว่าจะเป็นควายนี่จักโตคุณพ่อไปเลี้ยงนี่
ควายสามตัว
ควาย3โต บาดนี้ครับเอาเบ็ดไปนำไปใส่ปิดดึงกบกบเลี้ยงโตบาดนี้
ผมไปสามตัวคือกัน
นั่น ก็มีมาอีกได้บาดนี้
เออ
ต้องขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมเริ่มค่ำแล้วค่ะมืดแล้วค่ะ
ครับ เนาะครับเนาะครับ
เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วเนาะ
ครับ บาดนี้ คุณพ่อจะตีให้เป็น10กับ05 2ชุดนี่บ่ครับบ่มี3ตัวบ่คุณพ่อ
เออ สามตัวคิดบ่ออกสามตัว
คิดบ่ออกสาวหนิง
ค่ะ เดี๋ยวให้บ่าวท้องพูนตีให้เนาะค่ะ3ตัวเพราะว่าดวงเพิ่นกับดวงคุณพ่อนี่เข้ากันเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เออ
เพิ่นเคยตีเข่า3ตัวตรงมาแล้วค่ะ
ขออนุญาตตีคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
เลข3ตัวนี่ถ้าตีจาก ในความฝันคุณพ่อนี่ชัดเจนที่สุดคือตัวใดครับคุณพ่อ
01
ชัดเจนที่สุดหนึ่งคือเด็กเล็กน้อยเด็กน้อยตายในชุดชัดเจนแม่นบ่ครับ
0 01กับ 01กับ
05
5005
5005เอา4ใส่บ่คุณพ่อเป็น504บ่
เออเอาแล้วแต่
504 01เนาะ
504
504กับ01 01นี่คุณพ่อนี่เป็นมักหลายเนาะกับ 05กับ05กับ01เนาะ
เออ อืม
ถ้าแตกต่างไปจากตัวนี้ก็ FC เพิ่นตีซอยกันเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเอาที่ใส่บ่
ครับ
ค่ะ ส่วนเพิ่นได้หามโลงกับตีซอยกัน
อ๋อ
ครับหามโลง
เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออ
ผู้ชายสองคนหามโลงเนาะ
คุณพ่อได้หามโลงว่าซั่น
ครับ
เออ
ตีซอยกันผู้ใดตีเลขแม่นๆนะเขามาตีแล้วค่ะ
ครับ
ตีแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนำค่ะ ว่าสิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
เออ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่เอาทำนั่นละ
ครับ
มีซ้ำนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อครับ
ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อสารคามค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ พ่อสารคามนี่เพิ่นฝันเพิ่นว่าฝันว่าเกี่ยวเขาแล้วเพิ่นว่าละเอาควายนี่ ลงไปลามเนาะค่ะควายทั้งเบิด3โตวเพิ่นว่าค่ะ เอาไปลามอยู่ทงหน้าแล้วก็ถือเบ็ดไปนำเพิ่นว่าค่ะ ถือเบ็ดไปเพื่อที่สิไปใส่เบ็ดเพิ่นว่าค่ะ แต่ไปพอหู้บัดนี้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่อนเบ็ดลงใส่หู้เนาะค่ะก็ติดกบขึ้นมา3โตวเพิ่นว่าค่ะ ติดกบได้กบเข้ามา3โตวเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ ไปเห็นเพิ่นว่าแนมไปต้นไม้ใหญ่ไปเห็นเด็กน้อยผู้หนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยเขาไปเบิงแล้วเด็กน้อยน่ะตายแล้วเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันตายแล้วก็เลยไปเอิ้นหมู่ที่เลี้ยงควายนำกันเนาะค่ะ มาเบิงเพิ่นว่ามาเบิงซอยกันเพิ่นว่า แล้วก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ มาฝันต่ออีกเพิ่นว่า ฝันต่ออีกฝันว่า ได้เอาศพเนาะค่ะ ได้เอาศพใส่โลงเพิ่นว่า เป็นศพญาติพี่น้องเพิ่นว่าในความฝัน แต่บ่ฮู้ว่าเป็นไผแต่ในความฝันว่าแต่ญาติพี่น้องว่าซั่นเป็นผู้ชายเนาะค่ะ ได้ตายลงเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาศพนี่ใส่ในโลงแล้วพ่อสารคามก็ได้หามเพิ่นว่าค่ะ หามคนละฝั่งเพิ่นว่าค่ะ หามศพคนละฝั่งหามศพทั้งเบิดมีสองคนเพิ่นว่าค่ะ ผู้ชายอยู่ทางหน้าแล้วก็พ่อสารคามอยู่ทางหลังเพิ่นว่าค่ะ หามเพื่อที่จะไปใส่กองฟ้อนแล้วก็เผาเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า พ่อสารคามก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ504นี่ตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ ผู้ชายนี่น้ำหาเพิ่นว่า ศพนี่เป็นศูนย์อยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะโลงเป็น4เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็น504เนาะค่ะเลข3โตวค่ะ ส่วน793นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ เบ็ดเป็น7เพิ่นว่าค่ะ กบเป็นเก้าเพิ่นว่ากบ3โตวเนาะค่ะ เป็น793ค่ะเลขตีจากฝันค่ะ ส่วน2โตว05เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน เพิ่นว่าแต่เก่านี่ ถ้าฝันเห็นโลงศพหรือ คนตายนี่สิเป็น05เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเลข2โตว05เนาะค่ะ แล้วก็01นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นว่าคนตายนี่เป็น1เพิ่นว่าเด็กน้อย คนหนึ่งเนาะค่ะ ตายอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นก็เลยตีให้เป็น01ค่ะ ส่วน43นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ ควายนี่น้ำ4เนาะค่ะ ควาย3โตวเป็น43ค่ะ เลข2โตวตีจากฝันนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อสารคามค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อสารคาม สุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุนน้ำแน่กันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ